หนทางพารวย หนทางพารวย
สนับสนุนโดยการรถไฟแห่งประเทศไทย สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการหนทางพารวย ช่วงหนทางพาเที่ยววันนี้ พาขึ้นรถไฟขบวนที่5183 ไปที่จังหวัดสระบุรี ไปชมหอมนสิการ และชมถ้ำสุดงดงาม พร้อมช็อปสินค้าโอท็อปกันค่ะ กลับมาอีกครั้งนะคะกับรถไฟญี่ปุ่นสุดคลาสสิกขบวนที่5183 จอดรออยู่แล้วที่สถานีกรุงเทพหรือสถานีหัวลำโพงค่ะ ครั้งนี้จะพาไปเที่ยวแบบ one day trip ที่จังหวัดสระบุรีนะคะ นักท่องเที่ยวที่ซื้อตั๋วมาเรียบร้อยแล้ว ก็จะนำมาลงทะเบียน รับป้ายคล้องคอกันก่อน แบ่งกลุ่มเป็นสีต่างๆ เพื่อให้สะดวกต่อการดูแลผู้โดยสารทุกท่านอย่างทั่วถึงตลอดเส้นทางค่ะ 7:30 น.รถไฟเคลื่อนขบวนออกตามเวลา ออกเดินทางได้ไม่นาน อาหารเช้าก็พร้อมเสิร์ฟ เมนูวันนี้เป็นข้าวไก่อบและขนมทาร์ตมะม่วง ทานมื้อเช้าอร่อยๆ พร้อมกับชมวิวสวยๆสองข้างทางไปด้วย เป็นเช้าที่สดใสสุดๆไปเลยค่ะ
ก็จาก Facebook กันแหละ เวลาลงตัวพอดี เพราะว่างแล้วก็พอดีมีญาติมาจากต่างประเทศ ก็พามาด้วย เคยครั้งหนึ่งมาทัวร์8ริ้ว one day trip เหมือนกัน ชอบมาก พอดีสะดวกเย็นสบาย อาหารดี ดูแลดี คนที่ไม่เคยมาก็ควรจะมานะคะ เพราะเป็นทริปที่เที่ยวสบาย สวเหมาะมาก
ใช้เวลา 2 ชั่วโมงเศษๆนะคะ เราก็เดินทางมาถึงสถานีชุมทางแก่งคอย นักท่องเที่ยวได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่น จากสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสระบุรีค่ะจากนั้นเดินทางต่อด้วยรถบัสปรับอากาศไปที่วัดพระพุทธบาทน้อย มาสักการะพระพุทธบาทจำลอง ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นรอยพระพุทธบาทโบราณของพระพุทธเจ้า ซึ่งประทับลึกลงไปในดิน ด้วยจิตศรัทธาและพลังชุมชน ชาวบ้านได้ร่วมกันถวายปัจจัยสร้างมณฑปครอบรอยพระพุทธบาทไว้ แต่ปัจจุบันยังไม่แล้วเสร็จ ยังคงเปิดรับปัจจัยและแรงบุญจากผู้มาเที่ยวชมนะคะ โดยมีความเชื่อเล่าขานว่า หากผู้ใดได้มาสักการะบูชารอยพระพุทธบาท แม้ถวายดอกไม้เพียงดอกเดียวก็ทำให้เกิดเป็นบุญ มีภพภูมิในเทวโลกได้ค่ะ คณะเดินทางต่อมายังหอมนสิการสถานที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมรูปแบบใหม่ ภายในแบ่งเป็นโซนจัดแสดง โดยนักท่องเที่ยวจะได้รับชุดหูฟัง เพื่อฟังบรรยายซึมซับบรรยากาศในห้วงพุทธกาลประกอบการรับชม นิทรรศการพุทธประวัติของพระพุทธเจ้าค่ะภายในห้องโถงใหญ่ด้านในเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ 18 พระองค์ และพระพุทธรูปพระบรมโลกนาถฐานหน้าตัก 30 นิ้ว ปิดด้วยทองคำบริสุทธิ์ทั้งองค์ ด้านนอกมีอาคาร Spiritual Life จัดแสดงนิทรรศการคำสอนและหลักประพฤติที่ถูกต้อง พร้อมกับได้ฝึกสมาธิอีกทางหนึ่งค่ะ โดยรอบยังมีส่วนของคาเฟ่ให้นักท่องเที่ยวได้มาพักผ่อนหย่อนใจ พร้อมทั้งตลาดสินค้าชุมชน จากฝีมือชาวบ้านนำมาขายในราคาย่อมเยาค่ะ มาต่อที่สถานที่ unseen วัดถ้ำพระธาตุเจริญธรรมหรือวัดถ้ำบ่อปลา จากเส้นทางเดินทะลุเขาหินปูนลงไปด้านในถ้ำจะพบกับหลวงพ่อใหญ่ พระพุทธรูปปางมารวิชัยอายุกว่า 80 ปี ซึ่งเป็นพระประธานของวัดแห่งนี้ค่ะเมื่อเดินผ่านช่องแคบๆกึ่ง adventure แบบนี้ไปสุดทาง จะพบกับโถงถ้ำบ่อปลา มีน้ำหยดลงมาตลอดเวลานะคะ ภายในถ้ำรายล้อมด้วยหินงอกหินย้อย และหินประกายเพชรที่มีความสมบูรณ์ตามธรรมชาติสำหรับใครที่มาเที่ยวชม ขอความร่วมมือไม่สัมผัสหินงอกหินย้อยเหล่านี้ เพื่อให้ธรรมชาติมีความสมบูรณ์ต่อไปนานๆค่ะ
ก็ไปเที่ยวมาเยอะเหมือนกันแล้ว ก็เลยมีความรู้สึกว่าอันนี้เราก็อยากจะขึ้นคีฮะอันนั้นคือเหตุผลที่เราเลือกอยากจะได้แค่บรรยากาศของรถเป็นยังไงหรืออะไร แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่อยู่ในรถไฟหรือว่าอยู่ในรถบัสเองก็เอาใจใส่ก็ถือว่า full service ก็การวางโปรแกรมก็โอเค ก็มาถ้ำปลาก็สวย เพราะว่าดิฉันก็เห็นถ้ำแบบค่อนข้างธรรมชาติมากค่ะ แต่อันนี้ก็หินย้อยหินอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างจะสวยงามแบบมีความรู้สึกพลิ้วไหวมาก แล้วก็อาจก็ดีค่ะเพราะข้างนอกร้อนมากพอเข้ามาแล้วมันเย็น <laughs> เป็นจังหวัดที่น่าสนใจนะเพราะว่าเราก็ไม่ค่อยได้มาที่นี่เท่าไหร่ค่ะ
มื้อเที่ยงวันนี้เรามาแวะกันที่ตลาดหัวปลี ตลาดชุมชนของคนในพื้นที่เหมาะสำหรับทุกคนในครอบครัวนะคะ มาแวะถ่ายรูปเดินเที่ยว รับประทานอาหารท่ามกลางธรรมชาติและสวนไผ่พร้อมกับอุดหนุนสินค้าท้องถิ่น ทั้งพืชผักผลไม้ ส่งตรงมาจากสวน อาหารคาวหวานท้องถิ่น ผัดหมี่ไทยยวนข้าวเกรียบหัวปลี น้ำพริกหลากรสผลิตภัณฑ์จากปูนา ที่นี่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม มีกิมมิคเก๋ๆด้วยการแจกตะกร้าช้อปปิ้ง ไว้ให้ทุกคนได้ยืมใส่ของ ลดการใช้ถุงพลาสติกค่ะ เพิ่มความสนุกสนานให้กับนักท่องเที่ยว และยังช่วยกันกระจายรายได้สู่ท้องถิ่นอีกด้วยนะคะ ส่งท้ายก่อนกลับจุดท่องเที่ยว unseen อีกแห่งหนึ่งก็คือที่วัดถ้ำพระโพธิสัตว์ค่ะ เป็นพื้นที่ปลีกวิเวกเหมาะสำหรับสายวิปัสสนาธรรม และยังคงมีความสมบูรณ์ของถ้ำและธรรมชาติ เป็นแหล่งศึกษาทางด้านโบราณคดี และธรณีวิทยาที่น่าสนใจนะคะ ระหว่างทางจะมีจุด challenge ทุกท่านค่ะ ด้วยการเดินขึ้นบันไดสู่โถงถ้ำระยะทางประมาณ 200 เมตร อาจจะเหนื่อยเล็กน้อยนะคะ ให้ร่างกายได้ออกกำลังกัน แต่ว่าเส้นทางปลอดภัย มีจุดพักชมวิวเป็นระยะไม่อันตรายค่ะและเมื่อเดินขึ้นมาถึงถ้ำพระโพธิสัตว์ ด้านในมีพื้นที่โอโถงกว้างขวาง จะพบกับสถูปเจดีย์ประดิษฐานบริเวณหน้าปากถ้ำและมีจุดไฮไลท์บนผนังถ้ำทางซ้ายมือ มีภาพสลักนูนต่ำศิลปกรรมสมัยทวารวดี สันนิษฐานว่าเป็นภาพสลักของพระพุทธเจ้า ที่กำลังเทศนา โปรดพระศิวะ พระนารายณ์ถือเป็นภาพสลักที่มีพระพุทธเจ้า และเทพเจ้าในศาสนาฮินดู อยู่ร่วมกันเก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยค่ะในห้องโถงถ้ำยังมีหลักฐานทางประวัติศาสตร์อื่นๆ อาทิหลักศิลาจารึกของพระธุดงค์ ความสวยงามของหินงอกหินย้อย ชวนให้จินตนาการเป็นรูปทรงต่างๆ ถือเป็นถ้ำที่ยังคงมีชีวิตและความสมบูรณ์อยู่เป็นอย่างมากนะคะ
ตอนแรกขึ้นมาจากด้านล่างถึงบนถ้ำนี่ก็ รู้สึกเหนื่อยมากนะครับ แต่ว่าพอมาได้เห็นข้างในแล้วเนี่ย โอเค รู้สึกภูมิใจมากนะครับ ก็เป็นอะไรที่ทึ่งและก็ Amazing จริงๆ ถือว่าสวยและใช้ได้เลย ก็ขอฝากทริปนี้ไว้ให้กับทุกคนท่านนะครับ ขอให้มาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ จะได้เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ในเมืองไทย
I booked my ticket at railway.com, the website. I saw a post about it and then I went to the website. I already used it before when I went to Chiang Mai and Kanchanaburi. So I was thrilled to try it for the first time, and this experience is really great. I'm looking forward to do it again. <laughs> My favorite part is visiting different and visiting various places in just a short period of time. Like if I do it like a DIY, I don't think I can visit all those places by myself, but this trip has made those possible. Yes, I invite you all to please try the SRT excursion trip. It's very amazing. They're very organized and it's really worth your money. Thank you so much. <laughs>
เรียกได้ว่าเป็นทริปที่ทั้งอิ่มบุญอิ่มอร่อยและได้ใกล้ชิดธรรมชาติสุดๆไปเลยนะคะ หากใครสนใจท่องเที่ยวกับรถไฟสไตล์ญี่ปุ่นแบบนี้ ติดตามข้อมูลรถไฟท่องเที่ยวขบวนคิฮะ183 ได้ ที่เพจทีม PR การรถไฟแห่งประเทศไทย ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยค่ะ และยังมีเส้นทางท่องเที่ยวทั้งแบบวันเดียวกลับและค้างคืน รอให้มาสัมผัสกันนะคะ พักสักครู่นะคะ ช่วงหน้าพบกับเรื่องนี้ต้องแชร์ค่ะ
หนทางพารวย